สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวที่ จะพามาชมสวนเกษตรด้วยครับ สวนเกษตรมีบ่อปลานะครับบ่อปลา มีเป็ด มีไก่ มีสวนผักด้วยครับ มื้อนี้พาเข้าสวนคือเก่าเด้อครับ พี่น้อง มาดูมาชมกันเลยครับ นี่ครับ บ่อปลาครับ นี่ครับอีกบ่อหนึ่งครับ อืม มีทั้งเป็ดทั้งไก่ด้วยครับ โน่นก็จะเป็น ไก่ไข่ด้วยครับ ไก่ไข่เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ อยู่แบบพอเพียง สวนมะละกอปลูกกะหล่ำตะไคร้ข่าด้วยครับ เป็ดกาบกาบ ส่วนโซนนี้ก็จะมี ตะไคร้ด้วยครับพี่น้อง มีตะไคร้ มี ข่าด้วยครับ ปลูกไปกินนะครับ ใส่ต้มไก่แซ่บๆด้วยครับพี่น้อง มะละกอก็มีครับพี่น้อง มะละกอ บักหุ่งแซ่บๆเด้อครับพี่น้อง ครับ มะละกอ มาครับมะละกอ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนเกษตรทุกคน ที่เข้ามาชมเกษตรพอเพียงครอบครัวเล็กๆ มาเจออีกกันอีกแล้ว
มาหาตาคือเก่าครับมา
สวน สวนผสม
มาหาความรู้จากตาคือเก่าครับอืม
อ่า นี่พริก
อืม
พริกเครือกะเลียง
พริกเครือกะเหรี่ยง
นี่ นี่เออ เพื่อนรักเกษตรทุกคนต้อง ดูดูกันเอาตัวอย่างเออแต่ทดลองให้เฉยหรอก ทดลองทดลอง
ทดลอง
อ่า
อืม
นี่ถ้า ถ้ามันแก่ ถ้ามันแก่แล้วเนี่ยเราตัดออก เราพรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วมันจะงอกขึ้นมาใหม่
อื
อ่า
ม
เนี่ยดินปุ๋ยใส่เลยเนี่ย ดินปุ๋ยใส่เลย
ก็ดินมันก็ดีเนาะตาเนาะ
อ่าไล่สารพิษ
ดินดำดีเนาะตาเนาะ
เออดินดำดีเออ
อืม
เนี่ย
ปลูกหลายอย่างว่ะตาเนาะ
เฮ็ด อ่าเพราะอะไรอยู่ได้กิน
อืม
อ่า
มะละกอพริก ถั่วฝักยาว
อ่า
หมึกน้ำ กล้วย
อ่า
ใบกะเพราโหระพา ครบชุดเลยเนาะ
ครบชุด
อืม
อ่า
มีทั้งบ่อปลา
อ่าทั้งบ่อปลา
มีทั้งไก่ไข่ ไก่ไข่ก็เป็ดอีก
อ่า เกษตรพอเพียงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
<laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอได้ขายได้กิน
อ่า
เงินมาหาเราเลยวะตา
เออคนแก่ก็ต้องหาอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนแก่ทำงานไม่ไหวก็ต้องทำอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆ
<laughs>
คนแก่ใช้เงินไม่เปลืองเท่าไหร่หรอก
อืม
<laughs> เล่นแต่หวยพอ
<laughs>
ไปไทยหมกทั่วมีหน่วย
เดี๋ยวขอชมทางนู้นก่อนเด้อตาเด้อ
นั่นน่ะป้าหมกทั่วใหญ่ไปจับจับปากกาไทยหน่วยใดใหญ่ๆ
ครับครับ ครับครับ นี่ครับพี่น้อง มาชมพริกกะเหรี่ยงครับ ทั้งพริกแดงทั้งพริกกะเหรี่ยงนะครับ อันนี้พริกแดงนะครับ พี่น้อง
ที่ไปพ่นยายาฮอร์โมน
นี่ครับ ดกดกนะครับ พี่น้อง พริกกะเหรี่ยง คุณ ตากับยาย
กล้วยบักหลุยก็สิสุดไว้ถึงอันนี้
ตากับยาย ดกดกครับพี่น้อง
กล้วยน้ำหอม กล้วยหอม
ดกดกครับ
เออ บ่ต้องเออเออ
โอ้
ให้มันออกนอก่อน เขากินลักเอานอแล้วบาด
ถ่ายชมบรรยากาศรอบสวนครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับ
นั่นลื้อไม้ได้หำบอกว่าอันนั้นกำลังลื้อไม้ของเก่าลื้อออกไปแล้วสิปลูกไม้บอกไปนั่น
นี่ครับ
ที่ปรับพื้นดินไม้นั่นที่มันโล่งๆว่าถ้าได้ตกไม้อีก ตัวนี้ใครเอาไปไว้ งามเลยเนี่ยใคร
พริกกะเหรี่ยง
แม่นบ่ เอ๊ะ มันหัวอยู่ลุยเกษตรลุย
เผ็ดเผ็ดนะครับพี่น้องผมเก็บลองไปชิมมึงนะครับเนี่ย เผ็ดมากเลยนะครับ พริกกะเหรี่ยง ตรงนี้ก็กำลังปรับดินนะครับจะลงพริกแดงอีกไหมนะครับ นี่ครับ โอ้ใบแมงลักก็มีบ่ตาฝั่งนู้น
อ่า
อืม
ที่นั้นตัวว่าแง่แง่ลื้อลื้อที่พื้นปลูกไม้นั่นน่ะ
อ๋อ
ที่มันโล่งๆเออ
ปลูกไม้ดิ
ปลูกไม้
แต่นี่พริกอะไรนะไม่หน่วยใหญ่ท่านเนี่ย
พริกไอ้ขี้นิ้วสวนนั่นน่ะ เขาขี้นิ้วสวน
ขี้นิ้วสวน อืม พริกขี้นิ้วสวน
เห็นไหมกล้วยมันออกใหม่สวยไหม
นี่บ่
สาลายธรรมดานี่บ่ต้องซื้อหัวอาหาร
สาหร่ายธรรมดา
อ่าสาลายธรรมดาบัดไปผสมห้ำหรือหัวอาหาร
อืม
ไปผสมหัวอาหารให้ไปเป็ดกินโตเร็ว
ของดีมันเลยวะตา
อ่าของดีมันเลยธรรมศาสตร์
ธรรมชาติอืม
อืม โตเร็ว อ่าเนี่ย เนี่ย เอาไปเป็ด
อืม
เนี่ยเอาไปเป็ด เป็ดมาเอาเนี่ยเอาไปใส่เอาไปใส่ล่างบานี่หัวอาหารบ่กินมันสิเรียกกินแหนเลย
อ๋อ
อ่าเป็ดอ่ะ มันสิเรียกกินแหนเลย
แต่ว่าเป็นวิตามินมันสั่นหนึ่งเลยเนาะตาเนาะ
แมน เนี่ย น่ไปเป็ด
เป็ด
อ่า
อืม
นี่ก็
ดูโซนนี้เด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวไง
ตาม
อ่านั่นน่ะเออ เขาติด
อันนี้มะละกอพันธุ์หยังตา
อ่าฮอตแลนด์
ฮอตแลนด์โอ้โห
ฮอตแลนด์
งามงามเนาะ
ฮอตแลนด์
ปลูกคือมนดีแท้
นี่ แต่ว่า คันมันคันมันแน่นเขาปิดออก คันมันแน่นเขาปิดออกมันที่ได้สวยงามหน่วยงามมันเบียดกันมันที่บ่บ่บ่สมบูรณ์
อืม อืม
อ่าต้องปิดออก อ่าคันมันใบเหลืองเขาก็โกย โกยใบไม้ในคลองขึ้นมาใส่ทับถมไว้หนาดินมันก็บ่แห้ง
ครับ
ขนาดดินแห้งแล้วมันที่ใบเหลืองใบหยิกใบงอ
ครับ
เนี่ย
เด้อครับพี่น้องมาดูมาชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง อืม
มีประโยชน์หมดมีประโยชน์หมดหมู่นี่สับสับสับแล้วบ่ต้องทิ่มสับสับสับเป็นปุ๋ยไปเลย
อืม
แล้วก็เอาดินในคลองมาทับเลยพวกหมู่นี่ ขานมันแก่แล้วลื้อไหม
อืม
ตัดออกลื้อไหมปลูกไหม
ครับ
หมุนเวียนอืม หมุนเวียน
หมุนเวียนเลยเนาะตาเนาะอืม
หมุนเวียน
นี่นะครับมาดูโซนนี่งามงามครับพี่น้อง
อ่างามอืม
มันกล้วยเพิ่นปลูกเป็นแถวเลยครับพี่น้อง
เออ คอยเฮ็ดไปมันก็หายมันก็ สวยเองเนาะคอยเฮ็ดไป
สวยงามเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อืม พูนมีฮอตอ้อยอีกพร้อมด้วยครับพี่น้อง นี่ครับกล้วย ออกเคี้ยแล้วครับอืม ปลูกหลายอย่างครับ
ตักตักแล้วสิจะตักตักน้ำคลองเออเพราะว่า น้ำคลองนี่บ่ต้อง
พูนเลยครับ
บ่ต้องไปซื้อน้ำใส่มาใส่น้ำคลองนี่ขึ้นเลย
ขึ้นเลยวิตามินดี
น้ำคลองวิตามินดีน้ำปุ๋ยทั้งนั้นอืมเป็นน้ำปุ๋ยทั้งนั้นเอาขึ้นใส่
<laughs> น้ำปุ๋ยทั้งนั้นเนาะ ครับ
เออ เนี่ยน้ำปุ๋ยย่างดีเลย
อืม
เออ เขาบ่มีเวลาที่ไปเฮ็ดน้ำหมักน้ำอย่างกันนี่แหละดีที่สุดธรรมชาติปุ๋ยธรรมชาติ
ดีที่สุด ปุ๋ยธรรมชาติ
บ่ได้ฉีดยาได้ล่ะ
บ่ได้ฉีดยาเลยปลอดภัย
แต่ว่าดินงามครับเนาะตาเนาะ
อ่า แม่น
อืม เป็นเห็ดเป็นแนวทางที่ดีครับระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวงามหมดคักเนาะต้นกล้วยเนาะ
อ่า แถวงาม
กล้วยพันธุ์หยังก็ตา
น้ำว่าอ่าน้ำว่า
น้ำว้าเด้อครับพี่น้อง
กล้วยน้ำว่า
กล้วยน้ำว้า สุกมากนี่แซ่บหวานเนี่ยดีเนาะ
อืมหน่วยใหญ่นี่ คันมันสมบูรณ์มันก็สิหน่วยใหญ่
อืม
คันบ่สมบูรณ์มันก็
พี่
หน่วยบ่ใหญ่หน่วยน้อย
มะเขือแล้วก็มี
ได้หน่อยได้หน่อยวิ
เขือยาวครับ
บ่มีว่าเรามีก็เก็บเอาในมันยังไงต้องมันแห้ง
มาหุ้งไปตำ ก็มาเกีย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 แล้วเก็บปัญญาเบื่อ
มื้อเช้าก็เก็บเลย สุกมันเน่ามันอันมันสุกหลายหลายแห้งหลายก็เลยเก็บ
อืม สมบูรณ์ดีเนาะทั้งนี้เนาะ
ฮะ
สมบูรณ์ดีเนาะ
เออ สมบูรณ์ดีไม่ต้องทำเอาน้ำขึ้นขึ้นมา
<laughs>
มีทุกอย่าง
ป๊าดไปยังตาเนี่ย
มีทุกอย่าง
มะเขือส้มตำบ่ตา
เออใส่ส้มตำอืม
โอ้ยคืองามแท้
เออ
มะเขือส้มตำเด้อพี่น้อง
อืม เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยงามๆนี่
อืม นี่ครับพี่น้อง พูน งามครับ กล่องก็ดีดีโทรศัพท์ถอยมาใหม่เครื่อง <laughs>
เฮ้ย สั่นแหม่เนาะ
อืม
อุปกรณ์หาเงินเฮา ต้องดีๆ
ครับ งามงามพี่น้อง ตำส้มตำจะแซ่บหลาย ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
นะ
อ้อยก็มีเด้อครับพี่น้อง
อ้อย คนก็กินได้
อืม
หนูก็กินได้สำหรับคนเลี้ยงหนู เนี่ยหนูแผงหนูพุกอ่ะหนูก็กินได้
หนูก็กินได้เหรอ
คนก็กินได้
คนก็กินได้อืมมีประโยชน์
มีประโยชน์ ไร้สารทุกอย่าง
ตาแล้วปลูกทุกอย่างเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องมาขอตาปลูกจักต้นสองต้นคือกันนะครับพี่น้อง
ต้นคนบ้านเขาบอก
นี่ครับ นี่ครับ สวนตาเย็นนะครับสวนตาเย็นตาเย็นเผื่อคน
ใจสี
พี่น้องอยากมาดูงานดูหยังมีเบอร์โทรให้พี่น้องว่าตาเย็น ขอเบอร์โทรให้พี่พี่น้องหน่อย
เบอร์โทรลืมแล้ว
ลืมบ่เอาไว้วันใหม่ก็ได้เนาะครับพี่น้องเดี๋ยววันใหม่ผมจะ
เออ เออ
เข้ามาถ่าย
เออ
ให้ พี่น้องได้ดูได้ชมใหม่ด้วยครับ
เนี่ยว่าคนหน่วยมันนะหมกตัว
อืม
นี่นี่ไล่สารมันจีใบหยิก มันมันจีงอจังหน่อยอ่าไล่สาร
อ๋อ ไหลสารอืม
เออ
นี่ครับพี่น้องมาดูโซนนี่ครับ พี่ ผักกาดเพิ่น ถึงมะเขือพร้อมครับ
ถ้าจะกินเนี่ยเขามาหลายตัวโตแล้วผมเองดูมือ เออ
กินกับป่นได้แซ่บคักเลยครับพี่น้อง ผักกาด อย่างงามเลยครับ แตงเพิ่น โอ้มีครบมีเบิดซุอย่างนี่เนาะอยู่นี่เนาะ แตงเพิ่น มีหอนบ่อน้ำเพิ่น นะครับบ่อน้ำเพิ่นเด้อครับพี่น้อง โอ้ทั้งเพิ่นก็อ้อยหลายกันเนาะ เข้ามาก็ลมเย็นสบายเลยครับ สวนเพิ่น สวนยายศรีสวนลุงเย็นนะครับ นี่ก็เป็นโซนถั่วฝักยาว กำลังจะออกลูก ข้าวโพดเพิ่น กำลังงามครับข้าวโพดเพิ่นครับ กำลังงาม โอ้ต้นหอม หอมพร้อมนะครับพี่น้อง ปาด มีหอมพร้อมนะครับพี่น้องโอ้ยหอมเพิ่นคืองามแท้ พี่ ผักกาดเพิ่น โอ้ ปาดกินกับปนงามมากเลยพี่น้อง อืม กินกับปนนี่งามคัก อืม งามหลายครับ เราหยังใส่น้อคืองามคักแท้ อุ้ยงามหลายครับ อืม หัวหอมแล้ว มึงครับหัวหอมแล้ว งามคักหลายครับ ปาด กินกับป่นปลาทูเนี่ยเนาะ ดึงหูบ่ออกเลย อืม งามคักหลายครับ อืม อืมผมถ่ายเขาโคตรให้มึง อืม โซดงามคักหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งครับ บ่อน้ำเราตักหดเด้อครับเป็นบ่อน้ำตักหดสวน บ่ต้องไปเอาน้ำใส่น้ำซึมมาใต้ดินเพิ่นว่า พูดครับ กำลังสิออกลูกออกหน่วยเด้อครับ ยาวเลยครับ แตง งามดีครับพี่น้องโอ้ โอ้ถั่วเพิ่น อืม ถั่วเพิ่น พริกครับพี่น้องพริก โอ้ยคือดกแท้ ปาด ดกแท้ ปาด ดกครับ ดกหลายครับ ปาด ดกหลายดกหลาย ปาด มีสูตรหยังของเลาน้อนี่ เดี๋ยวหน่วยงีๆเลยครับหน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ปาด ดกคัก สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้กันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายทำให้ดูได้ชมใหม่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับไปแล้วครับ